นี่เจะมารีวิวรถดำ
รถดำเป็นยังไง ไปดูกันเลย เปิดเลย
นี่
ว้าว รถดำสีอะไรเนี่ย
สีเขียว
โน่ สีอะไร
สีเขียวสี
นี่นะ
เหลือง
สีเหลือง มาดูซิมีอะไรกันบ้าง เปิดเลย มีอะไรบ้าง
มีไม้และพี่สีเหลืองสีเขียว
มีคนขับไหม อุ้ย
มีเนี่ย
นี่ มีคนขับอยู่ข้างในด้วย โอ้โห สุดยอดไปเลยนะคะ วันนี้มีแค่นี้สิ
มีสลีปเหรอ
โอ้ มีเต็มเลยเนาะ น้องเดย์ โชว์ดิ มันทำอะไรได้รถคันนี้ โชว์ดิ โชว์ก่อนมันทำอะไรได้
ใส่ไม้เลย
ใส่ไม้ลงไปนะทำยังไง
นี่
แค่นี้เหรอ
ใช่
แล้วมันเดินหน้าได้ไหม
ได้
โอ้ถอยหลังได้เปล่า
ได้
ไปเลย
เฮ้
เราจะไปเล่นข้างล่างกันได้ไหมคะ
ปิดเลย
จบการรีวิวหรือยัง
ยังไม่จบเลย เอมี่ อ่ะ
สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
ไปแล้วอย่าลืมฝากกดอะไร
กดติดตามและกดกระดิ่งด้วย
มองกล้องก่อน บ๊ายบาย
เอา
บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย
บ๊ายบาย